แบบหวาน นะคะสาวอวบก็จริง แต่ ทักได้นะคะ <laughs> วันนี้เราก็มีเมนูแรกๆว่าจะกินซอยจุนะ แต่ว่าเราไปซื้อเนื้อมาเมื่อวาน มันไม่สดแล้วเราเลยกินสุกดีกว่าเนาะลูกเนาะ อดเลย ก็ดีเหมือนกัน ซื้อมา1 กิโลเนาะมันก็จะมีตับนะคะ เมื่อวานนี้มีตับ มีเนื้อ แล้วก็เขาก็สิให้อันนี้มานำ พออีเพียเพียไมโทเพีย แล้วก็เลือด แต่ความเป็นจริงเราก็ไม่อยากเอาหรอกเนาะ นี่ อุ้ย ถ้ากินเมื่อวานจะเป๊ะ แต่เมื่อวานเราก็กินหมูกระทะเนาะ ไปแบบว่าไม่ได้เลย ลวกกินวันนี้แหละ อันนี้เขาเอิ่นยังฮะ เสือห้องไห้เหรอ คือว่ามะพร้าววะ
อันนั้นอันนี้คือหยัง
มัน ใครต้องการแม่ครัว ทักได้นะคะ <laughs> ใครจะบอกวันไอจะเป็นหัวม่วน แม่นบ่ แม่นบ่ โบที่เนื้อมันยังเป็นสีแดงอยู่เลยอ่ะ ตัวนี้อ่ะ แต่ไม่เอาหรอก โลละ300นะคะ เนี่ย ไปซื้ออยู่ท่าแร่เมื่อวานนี่เอง จะไปใหม่มา บอกดีกว่าไปแล้วไม่ได้กิน นี่นะคะ ทุกคนจ๋าใครสนใจ ขายเนื้อก่อนเด้อหมูแดดเดียว เนื้อแห้งทักได้นะคะ หมูอยู่ที่ 280 บาทค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ เนื้ออยู่ที่ 290 บาทค่ะ ติดมันไม่ติดมันบอกได้นะคะ เราจัดให้เสมอค่ะ หั่นต่อก่อนนะคะ เมื่อนี้สิไปต่อพรบอีกเลยนี่ แต่ว่า2 โมงเนี่ยยังบ่ได้เสด็จเลยจ้ะ วันนี้เนื้อแดงแดงหญิง มาใกล้ๆ มันน่าได้อยู่นะตรงเนี้ย หนาเกินไปไหมแก อาจจะบอกก่อนนะ บอกอีกครั้งนะ ว่าเป็นคนที่ทำกินเก่งมาก เพิ่นแนมหยัง เพิ่นว่าเขาเซ็กซี่บ่เขาสิขายดีท็อกเด้บัดนี้ พี่น้องจ๋า ขายดีท็อกก่อนนะ อายนะเป็นคนหนึ่งที่ เป็นสาวอวบนะคะ สาวอวบก็จริง แต่ไอมีของดีคือพี่น้องฮู้บ่อหย่างไอมีดีท็อกของ KPP นะคะ ตื่นเช้ามานี่ท้องโล่งเลยน้องเห็นว่าไอเป็นคนสาวอวบก็จริงแต่ว่าไอมีสรีระนะคะ อวบยังไงให้ดูดีก็คือถ่ายท้องทุกเช้า ราคา 179 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไอเซียมาเป็นดีท็อก KPP นะคะ เป็นตัวยาทั้งหมด 12 ชนิด วิธีการทานก็คือเอาไปต้ม ไอต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะมันจะได้สีขวดเล็กอย่างนี้ สามารถดื่มได้เป็นเดือน ดื่มยังไงก่อนนอนนะคะ มันมีวิธีการต้มพี่น้องไม่ต้องยากนะคะ ทุกคนจะก่อนอื่นไอต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะมันเป็นดีท็อกมันจะแตกต่างกันมากไอ้ต้มมาเมื่อเช้านี้ มันจะมีถุงผ้าอย่างนี้นะคะต้มให้อย่างนี้เนาะไม่ต้องเอาออกจากถุงผ้าเดี๋ยวกันมันจะมีหมากตูมกานะ ตูมกามะขามแขกใบมะขามแขกกระเจี๊ยบมะตูมยาวานปอละปิด ฟางแก๊กฮวยพริกไทยดำดอกคำฝอย พุทราจีนใบเตย สามารถเก็บไว้20วันอันนี้เป็นพุทราจีนเขาจะแยกให้แบบนี้เลยพี่น้องก็ต้มลงไปใส่น้ำ4ขวดเล็กถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ใส่2ขวดนะคะทุกคนจ้ะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นสามารถดื่มได้เป็นเดือนถ้าผู้ใดคุมน้ำหนักคุมอาหารไปด้วยรับรองน้ำหนักลงแต่ไอ มาสายกินเนาะขอแค่ถ่ายท้องออกทุกวันเอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกายไอก็โอเคแล้วไอมีหุ่นอย่างนี้ไอก็โอเคแล้วเชฟปะ ประมาณนี้นะคะทุกคนจะจิ้ม
ยังบ่ได้
เอาแบบบสุกได้แล้ว
ได้นะ
เพิ่นกินบ่ จังหน่อยแบบนี้เอ
เนื้อละวะบ่แม่นหมู
อได้บ่
ได้นะ
ประมาณนี้เด้อเอาขึ้นนะ สุกแล้วมาสิ อันนี้ ลวกค่ะลวกชิม โอ้มันจะเป็นตะกินปลาเนี่ยเนาะบอกค่ะ แจ่วน้องโบขมแจ่วปลาอายขม ไปกันเลยค่ะไปค่ะไปลูก สวัสดีค่ะมาค่ะทุกคนจะมากินจุเนื้อ เสือฮ้องไห้ กับเพี้ย ขมมาก บัว แจ่วพันโอเคปะ
โอเคบ่ล่ะ มันเป็นยังไง
เบอร์ซิม แจ่วไหนขมขม ตับหวานอร่อยลูกมันจะแข็งเนื้อมันอะ เหนียวไหม เจ้าพี่อะ เป็นแนวกินตับโบได้ ผัดซีอิ๊วอร่อย นักลองมาร้านแอนนาว่าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อไผ ไขมันดี ตับมาเป็น หวาน อ่อน แต่ว่าพวกคอต่อเนี่ย หามึงดูสิแซ่บหรือเปล่า ได้อยู่ พอได้ขมพอ ข้าวเที่ยง ตับหวาน
ถูกซ้ำ
มาแล้วมาแล้ว ผักริวอ่ะไหนชิมหน่อยแจ่วแกอร่อย <laughs> โบเฮาในคลิปนี้โบ
ต้องรอด
ตับหวานต้มข้าวเอิญตับหวาน เจ้าถ้าว่า เอาไปปิ้งมันแซ่บเลยโบมันแบบนี้เนาะ แล้วก็แก่อยู่นะ จำได้บ่สิไปปิ้งขนาดชิมอ่ะ ก็แข็งอยู่แข็งไม่เยอะ ผักชี มาเด้อพี่น้องปองไปสู้ขูดสุคนไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ ยำให้มันสุดๆแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่โบท็อก ทางสกลนครกลับมาฮอดอีกแล้วทางพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ฮอดแล้วระบบเอามานี้เนาะ
เดี๋ยวก็หนาวอีกเขาคิดว่า
บรรยากาศเนาะ
ร้อนแล้วก็หนาว
ยิงยิง มากัน นี่นะคะ คุยไปค่ะ จุของเรา บอกมันกินตับนานครับ ก็กลืนไปเลยสิคะ น้องเกดพยายามบ่มาจากกักตัวนะจ๊ะบ่มากักตัวเฮ้ยยังบ่
ทุบเลยเหรอวะ
รอบแรกน่ะ เขาจะได้ออกมาอื่นเนาะ อันนี้ เขาให้กักตัวเพิ่ม ไขมัน ยำเข้าไป หอม ทึกถึงในโล25 บาท
หอมปะ
ขอหอมหน่อย อยากกินไก่หมดจานนะแก แกรู้ไหมทำไม
เพราะการกินไก่หมดจาน
คือการหมดใจ
เอาหมุกนี้ไปเล่นกับไก่ที่บ้านนะ
ได้ได้ ทำไมอ่ะ
มีเงิน อยากกินอะไร
อือหือ เขามารับของแล้วยัง ใคร
พี่โรสเชนะเป็นวอดเลยวะ
หืม
แทมโพลี
ออกกำลังกายปะ
หนังเลย
แล้วเป็นงงเหงาเลยมันเลยนะเนาะ ไขมันดีอ่ะกินสุกก็ดีเนาะ กลืนไปเลยสิคะ พี่น้องจ๋า ไอขอสารภาพคลิปนี้แล้วจ้ะ มันเหนียว ไปได้ส่ำนี้แล้วจ้ะ บ่ได้อีหลี ถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่เด้เนาะ แต่มันเหนียวอะ แบบนี้นะ ได้อยู่มั้งแก ได้นะ พอเถอะ โอเคนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีท็อกหรืออะไรก็ทักมาหาอายได้นะคะ อายพร้อมที่จะส่งให้พี่น้องทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาทักทายด้วยคลิปกินจุสุกนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บอกแล้วนะคะว่าอย่ากินไก่หมดจาน เพราะ เล่นน้ำเนี่ย
เพราะมันคือการหมดใจค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ